ประวัติและการบูชาพระสีวลีเพื่อให้ร่ำรวย มีกินมีใช้ไม่ขาดมือ สาเหตุที่ท่านได้รับการยอมรับว่าเป็นพระอรหันต์แห่งโชคลาภนั้น เพราะในสมัยที่ท่านยังอยู่ในครรภ์มารดา คือพระนางสุปปวาสาผู้เป็นราชบุตรีของเจ้าเมืองโกริยะ ท่านอาศัยอยู่ในครรภ์มารดานั้นนานถึง7 ปีกับอีก7 วัน เพื่อชดใช้กรรมเก่าของการที่ในชาติก่อนนั้น โดยปกตินั้นคนธรรมดาจะอยู่ในท้องแม่ไม่เกิน9 เดือน เดือน 10 ก็ต้องคลอดออกมา ซึ่งครั้งนั้นพระองค์ทรงเป็นพระราชาในเมืองแห่งหนึ่ง ทรงมีอุบายร่วมกับพระมารดาพยายามจะแย่งชิงเมืองอีกเมืองมาเป็นของตน แต่ไม่ได้ใช้กำลังเข้าห้ำหั่น อาศัยกลยุทธ์เข้าล้อมเมืองนั้น ทำให้เมืองนั้นขาดการติดต่อจากโลกภายนอก ชาวเมืองล้วนประสบโรคภัยไข้เจ็บ เผชิญกับการขาดอาหาร ดำรงชีวิตอยู่ด้วยความทุกขเวทนา ด้วยความทุกขเวทนามากกว่า7 ปี 7 เดือน 7 วัน ผลจากกรรมนั้นจึงส่งผลมาแก่ท่านให้ท่านต้องทนอุดอู้อยู่ในครรภ์มารดานั้น แต่ด้วยอำนาจบุพกรรมตามมาได้ทำให้เกิดโชคลาภแก่พระมารดาผู้ทรงครรภ์เป็นอันมาก โดยกล่าวว่าในเวลาใกล้ประสูติ แม้พระมารดาของท่านจะได้รับทุกขเวทนาอย่างแรงกล้า แต่ยังมีสติที่ดี จึงขอให้พระสวามีไปกราบบังคมทูลขอพรจากพระบรมศาสดา ในการครั้งนี้ พระพุทธองค์ได้ทรงตรัสประทานพรแก่พระนางว่า ขอพระนางสุปปวาสาพระราชธิดาแห่งกรุงโกริยะ จงเป็นหญิงมีความสุข ปราศจากโรคาพยาธิ ประสูติพระราชโอรสผู้หาโรคมิได้เถิด ด้วยอำนาจแห่งพระพุทธานุภาพของพระพุทธองค์ ผู้เป็นใหญ่ทั้งสามโลก ทำให้ทุกขเวทนาของพระนางอันตรธานหายไป พระนางก็ได้ประสูติพระราชโอรสอย่างง่ายดาย ดุจน้ำไหลออกจากหม้อ และกุมารน้อยจึงได้รับพระนามว่าสีวลีกุมารนับแต่นั้นเป็นต้นมา และเมื่อพระนางมีพระวรกายแข็งแรงดีแล้ว มีพระประสงค์ที่จะถวายมหาทานติดต่อกันเป็นเวลา7 วัน ในวันถวายมหาทานนั้น สีวลีกุมารมีพระวรกายเข้มแข็งดุจกุมารผู้มีพระชน7 พรรษา ได้ช่วยพระบิดาและพระมารดาจัดแจงกิจต่างๆ ซึ่งท่านพระศิวสารีบุตร เถระได้สังเกตดูอยู่ตลอดเวลา จึงเกิดความรู้สึกพอใจในพระราชกุมารน้อย และครั้นถึงวันที่7ซึ่งเป็นวันสุดท้าย ท่านจึงได้ชักชวนสีวลีกุมารออกบวช ซึ่งในการปฏิบัติพิธีกรรมนั้น พระสารีบุตรเถระผู้รับภาระเป็นพระอุปัชฌาย์ได้สอนพระกรรมฐานเบื้องต้น คือตะจะปัญจกะกรรมฐานทั้ง5ได้แก่ เกสา คือผม โลมา คือขน นขา คือเล็บ ทันตา คือฟัน ตะโจ คือหนัง ให้พิจารณาของทั้ง5เหล่านี้ว่าเป็นของไม่งาม เป็นของสกปรก ไม่ควรเข้าไปยึดติดหลงไหล เมื่อสีวลีกุมารได้สดับพระกรรมฐานนั้นแล้วนำไปพิจารณาในขณะที่กำลังจดมีดโกนเพื่อโกนผม ครั้งแรกนั้นท่านได้บรรลุเป็นพระโสดาบัน จดมีดโกนลงครั้งที่สองท่านได้บรรลุเป็นพระสกทาคามี จดมีดโกนครั้งที่สามท่านได้บรรลุเป็นพระอนาคามี และเมื่อโกนผมเสร็จท่านได้บรรลุเป็นพระอรหันต์ทั้งที่อายุยังน้อย ในครั้งใดก็ตาม หากท่านร่วมคณะเผยแพร่ธรรมไปกับคณะองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า จะพบว่ามี ผู้ทำบุญถวายปัจจัยอย่างไม่ขาด ทั้งภัตตาหารและที่พักอาศัย แม้จะออกเผยแพร่ธรรมไป ในดินแดนห่างไกลยากไร้แห้งแล้งกันดารเพียงใดก็ตาม ด้วยบุญบารมีของพระสีวลีนี้ไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะท่านเอง แต่ยังได้เผื่อแผ่ไปยังพระสัมมาสัมพุทธเจ้า รวมทั้งสงฆ์สาวกท่านอื่นให้ได้รับปัจจัยอย่างทั่วถึง ด้วยเหตุนี้พระพุทธองค์จึงทรงประกาศให้ปรากฏในหมู่พุทธบริษัท ตรัสยกย่องท่านในตำแหน่งเอตทัคคะเป็นผู้เลิศกว่าภิกษุทั้งหลายในทางเป็นผู้มีลาภมาก จึงเป็นที่มาของความศรัทธาที่ว่า ท่านทรงเป็นพระภิกษุสงฆ์แห่งโชคลาภและความสมบูรณ์มั่งคั่งที่ไม่เคยขาด และความศรัทธานี้ก็ยังปรากฏอย่างเด่นชัด สืบทอดมาจนปัจจุบันนี้ หากผู้ใดบูชาพระสีวลีอย่างถูกต้อง ก็จะพบความร่ำรวยอย่างรวดเร็วและมีกินมีใช้ไม่ขาด ซึ่งความศรัทธานี้ได้สืบเนื่องมาจนปัจจุบัน ทำให้ผู้ที่ทำธุรกิจการค้า หรือต้องการประสบความสำเร็จโดยเร็วในด้านเมตตามหานิยม หรือโชคลาภสรรเสริญจึงบูชาพระสีวลีไม่ได้ขาด โดยมีวิธีในการบูชาที่ถูกต้องดังต่อไปนี้ เคล็ดลับวิธีการบูชาพระสีวลี ต้องเริ่มจากการหมั่นบริจาคทานในที่ที่ยากลำบาก คือหัวใจของการบูชาพระสีวลีให้ได้ผลดี เพราะในอดีตทุกๆชาติที่ผ่านมาพระสีวลีท่านจะทำบุญด้วยศรัทธาที่เต็มเปี่ยม ทำบุญด้วยศรัทธาเต็มร้อย แม้ว่าของที่ทำบุญจะราคาไม่แพง แต่ก็เป็นการถวายที่ทรงคุณค่า เพราะเป็นการให้ในสิ่งที่ผู้รับต้องการ ดุจการได้น้ำในทะเลทราย ดุจการได้อาหารในยามหิว ดังนั้นผู้ที่ต้องการที่จะให้พระสีวลีท่านช่วย ควรจะบริจาคทานให้สิ่งของในผู้ยากไร้มากๆ ท่านจะได้อานิสงส์บุญมาก และต้องอุทิศบุญนั้นส่งไปให้พระสีวลีทุกครั้ง เป็นการเปิดบุญและเชื่อมบุญกับท่าน เพื่อให้ท่านรู้จักเรา และรับรู้ความต้องการของเราได้ การบูชาพระสีวลีนั้นให้บูชาด้วย 1 น้ำผึ้ง ผลไม้สด ดอกไม้ขาว หรือดอกไม้ที่มีกลิ่นหอม หรือดอกบัวทุกชนิด อย่างละ 3 ดอก 5 ดอก หรือ 7 ดอกก็ได้ 2 น้ำสะอาด 1 แก้ว โดยลอยดอกมะลิไว้บนน้ำแล้ว 3 จุดธูป 3 ดอกเทียนบูชา 1 เล่ม เคล็ดโบราณนั้นกล่าวไว้ว่าการถวายผลไม้สดและน้ำผึ้งควรถวายในวันพฤหัส ส่วนวันเสาร์ควรถวายอาหารจากทะเลหรืออาหารที่ปรุงจากต้นบัว แล้วอธิษฐานจิตขอให้โชคสำเร็จสมหวัง และเมื่อท่านได้โชคได้ลาภสมดังหวังแล้วจะต้องทำบุญเลี้ยงหรือถวายสังฆทานเพื่อเป็นการต่อโชคลาภให้มาไม่ขาดสาย 4 การสวดพระคาถาขอลาภพระสีวลีต้องอยู่ในสมาธิที่สงบแน่วแน่ จิตไม่ส่ายไปมาไม่คิดถึงเรื่องอื่นตามที่คาถาบูชาหรือตามที่องค์ที่คาถาบูชา หรือหลับตาภาวนานึกถึงตัวอักขระตามไป ถ้าสวดได้ทุกวันจนครบ 7 วันได้ยิ่งดี ในกรณีที่ท่านต้องการจะขอลาภเป็นพิเศษ อาทิ จะต้องติดต่อธุรกิจสำคัญใดๆในวันนั้น ให้สวดคาถาบูชาพระสีวลีก่อน เมื่อเสร็จแล้วต่อด้วยคาถาขอลาภพระสีวลีประจำวัน ตามกำลังวันของวันนั้นๆ จะเป็นพระพุทธมนต์อันศักดิ์สิทธิ์ตามจิตปรารถนาค้าขายดี มีราศีดังต่อไปนี้ คาถาบูชาพระสีวลี สีวลี มหาเถโรเทวตานรปูชิโตโสระโหปัจจยาทิมหิอหังวันทามิสัพพทา สีวลีจะมหาเถโรยักขาเทวาภิปูชิโตโสระโหปัจจยาทิมหิอหังวันทามิสัพพทา สีวลีเถระคุณังเอตังโส ถุลาพังภวันตุเม คาถาบทนี้ท่านให้ภาวนาก่อนนอนหรือหลังตื่นนอนแล้วก่อนไปทำงานนอกบ้านเชื่อว่าจะทำให้เกิดลาภร่ำรวยในการค้าขาย สะดวกในเรื่องธุรกิจติดต่อศัตรูหมู่มันที่มุ่งร้ายจะกลับกลายเป็นมิตร มีแต่ความสุขสันติเป็นสิริมงคลชีวิตตลอดไปสำหรับคาถาบูชาพระสีวลีนั้นมีครูบาอาจารย์ได้แต่งขึ้นมาบูชาหลายสำนัก กล่าวกันว่าทุกสำนักนั้นถูกต้องทั้งหมด ทั้งสิ้นเพราะเต็มไปด้วยอักขระที่ทรงพลานุภาพทุกตัวอักษร ขอขอบคุณ http ทธรรมรักษ์.wordpress.com ขอบคุณที่มาเคจิสยามกเนต .com และเว็บ nananaru.net